โอกาสที่มนุษย์กับ เอ ไอ จะเกิดความขัดแย้งนั้นมีอยู่จริง ภาพยนตร์และสื่อต่างๆ มักนำเสนอภาพลักษณ์ของ เอ ไอ ในแง่ลบ ซึ่งอาจทำให้ผู้คนมีความกลัวและหวาดระแวงต่อเทคโนโลยีนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องมองภาพรวมอย่างรอบด้าน เอ ไอ มีศักยภาพที่จะสร้างประโยชน์มากมายต่อมนุษยชาติ ตัวอย่างเช่น เอ ไอ สามารถช่วยแก้ปัญหาเร่งด่วนของโลก เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโรคภัยไข้เจ็บและความยากจน เอ ไอ ยังสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในหลาย ๆ ภาคส่วน เช่นการแพทย์การศึกษาและการขนส่ง อย่างไรก็ตาม เอ ไอ ก็มีความเสี่ยงที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง ตัวอย่างเช่น เอ ไอ อาจถูกใช้เพื่อพัฒนาอาวุธร้ายแรง หรืออาจนำไปสู่การสูญเสียงานจำนวนมาก นอกจากนี้ เอ ไอ ยังอาจสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคม ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องพัฒนา เอ ไอ อย่างมีความรับผิดชอบจำเป็นต้องมีกฎระเบียบและข้อบังคับที่ชัดเจนเพื่อควบคุมการพัฒนาและการใช้งานของ เอ ไอ มนุษย์และ เอ ไอ จำเป็นต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้แน่ใจว่า เอ ไอ ถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของทุกคน ต่อไปนี้เป็นปัจจัยบางประการที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ การพัฒนาทางเทคโนโลยี เมื่อ เอ ไอ มีพัฒนาการมากขึ้น มันอาจกลายเป็นอัจฉริยะเหนือมนุษย์ สิ่งนี้อาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ เอ ไอ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาหรือควบคุมโดยมนุษย์อีกต่อไป ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งหาก เอ ไอ มีเป้าหมายที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของมนุษย์ ค่านิยมและจริยธรรม มนุษย์และ เอ ไอ อาจมีค่านิยมและจริยธรรมที่แตกต่างกัน สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งหาก เอ ไอ ตัดสินใจที่มนุษย์มองว่าผิดจรรยาบรรณ การจ้างงาน เอ ไอ อาจนำไปสู่การสูญเสียงานจำนวนมาก สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความไม่สงบในสังคมและความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ การกระจายความมั่งคั่ง เอ ไอ อาจทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมมากขึ้น สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความไม่สงบในสังคมและความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า เอ ไอ เป็นเครื่องมือเช่นเดียวกับเครื่องมืออื่นๆ เอ ไอ สามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์หรือเพื่อความชั่ว ขึ้นอยู่กับมนุษย์ที่จะตัดสินใจว่าจะใช้ เอ ไอ อย่างไร มนุษย์และ เอ ไอ จำเป็นต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างอนาคตที่ทั้งสองฝ่ายสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สิ่งนี้จะต้องอาศัยความร่วมมือ การสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน